โอ้ธัมดีมาให้อาหารปลา เข้าพรรษา เอาอีกลูกเอาอีก เก่งจังเลย โอ้ปลาเยอะมาก เก่งมากครับอาสาธุด้วยลูกสาธุ พนมมือสาธุด้วย
ตรงนี้ไปตรงนี้เลยในมือเลยในมือ หมดแล้วครับโอ้ยเหลือ
หมดแล้วอย่าโยนถุงลงกันโอ้ จะเอาให้หมด โอ้เพื่อนให้น้ำมนต์ อาสาธุด้วยลูกสาธ
รู้เอาสวัสดีสวัสดีค่ะลูก
ุสาธุสาธุ
โอ้
โอ้ธัมดีมาให้อาหารปลา เข้าพรรษา เอาอีกลูกเอาอีก เก่งจังเลย โอ้ปลาเยอะมาก เก่งมากครับอาสาธุด้วยลูกสาธุ พนมมือสาธุด้วย
ตรงนี้ไปตรงนี้เลยในมือเลยในมือ หมดแล้วครับโอ้ยเหลือ
หมดแล้วอย่าโยนถุงลงกันโอ้ จะเอาให้หมด โอ้เพื่อนให้น้ำมนต์ อาสาธุด้วยลูกสาธ
รู้เอาสวัสดีสวัสดีค่ะลูก
ุสาธุสาธุ
โอ้